พี่กุ้งมีกิจกรรมอะไรเหรอ
มันยังอยู่โซนบ้าน
ส้มส้มส้ม
อยู่ฝั่งตรง
แฮปปี้นิวเยียร์งับพี่ดี้คนโดนแบน
ขอบคุณดาว 35 ดวงด้วยนะคะ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
เออช่วงนี้แม่งทำอะไรก็โดนแบนอ่ะ
มันวิ่งลงมาโซน
ปลอดภัยแล้ว
มันวิ่งดันมาทางซ้ายอ่ะ
เฮ้ยมีทางรถดอมทอทางดอมฟ้าเลยวะ
น่าดัน
เปิดเสียงแล้วเนี่ย
แล้วสมองขึ้น
แถวแถวมาร์คส้มเลยที่ไอ้บอกอ่ะ
ในบ้านหน้าผมมี
Watch out!
เอาตายเลย
มีฝั่งตรงข้ามว่าไงวะฝั่งตรงข้ามแบบ
ไม่สาม
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งไหนวะ
นี่
โอเค
แป๊บนึงนะคะ เปิดพัดลมแบบ
ลองฝั่งตรงข้ามลงแต่บ้านข้างผมชั้นสอง
เมื่อวานลืมเอาติ๊กเกอร์ลงให้ 555
ก่อซ่าเด้อระวังเด้อแบบเองก่อซ่าปะ
เนี่ยก็ถ้า
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยพี่ระเบิดได้พี่ระเบิดได้พี่ระเบิดได้ ได้แล้ว
ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณนะคะ
โดด
มันโดดปะ โดดตั้งนาน
โอเค
กำลัง
นะครับชูอยู่ครับ
คนเยอะแยะทำไมต้องเล่น
เฮ้ยมันมีสองคนนะ เห็นเอ้ยอ้าวเฮ้ย
ดาดฟ้า
ขอบคุณนะ10 ดวงด้วยนะคะ
ใช่มันหล่นปะ
Marked a location.
ใช่ตัวที่ยิง
เฮ้ย
ไปแล้ว
อ่ะ
ยังเดินอยู่อ่ะพี่ชั้นหนึ่งก็มี
มันมีสองคนนะมันมีสองคนนะระวังด้วย
เออเสียงอะไรข้างหลังวะ
หลังมา แป๊บนึงนะ
นั่นไงรถไม่เกิน
ไม่ได้โล่ง
หลังมา หลังเข้าหลายตี้จัดเลย
อ๋อไม่ใช่หลัง บนเขา
มีหลังเนี่ยเราไอตายไปแล้วตัวหลัง
อ๋อ
ปอดปะ
ไม่รู้อะ
ไม่บอดไม่บอดชุดเพชรเลย
ตึกผมสองตัว
โอเค
อืม เออคน
สวัสดีครับพี่
อยู่ห้องบันได
สวัสดีครับขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับ
อื้อหือ
เออน่าตายแล้วน่ะ แล้วตรงไหนบ้างที่ยังเหลืออยู่อ่ะอ๋อบนตึก
เดี๋ยวบนหัวผมพี่
I got supplies.
เดี๋ยวไปชาร์จด้วยดีกว่า เอ้าหายมันมีอีกตัว
เจ๊ครับพี่
ไอ้ อยู่ข้างบน จะรีบวิ่งไปชาร์จด้วย
โดนด่าเลย ถ้าอยู่ตรงบันไดอะลงบันไดเจ๊ระวัง
มันเข้าไปแล้วอะ
ไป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 
เดี๋ยวป้าหนีขึ้นไปชั้นบนให้
เจ็บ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 มันอยู่ข้างหลัง
เอาไม่ขึ้นไปแล้วก็เหรอ
สวยหมดแล้วสองรอบ
เฮ้ยระวังเน็ตนะระวังเน็ตดีนะ
โอเค เออมันโดนยิงล้ม
บนเขาอ้าวเชี่ยเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
มันยิงมาจากตึกเหลืองมั้งพี่เป็นตัวคา
เออใช่ใช่ใช่ตึกเหลือง
Watch out!
แน
เก่งก็
่
I need a mag.
สวัสดีครับขอบคุณดาว20ดวงนะครับเจ็บนิดเจ็บนิดเดียวเจ็บ ไหนมันอยู่ตรงไหน
Watch out!
อยู่เนี่ยพี่ตึกเหลือง
นี่นี่ใช่
เห็นตัวเดียว
ยิงแล้วก็หุบยิงแล้วก็หุบ
มีรถขับไปไกล
โอ้ เดี๋ยวจะ เชื่อ
Watch out!
อย่าเพิ่งยิง เก็บแบ็คเทปแล้วแบ็คเทปหาย บนเขามีนะ เขามักเหลืองนั่น ขอบคุณดาว25ดวงเลย เราไป
ก็ดีกว่าเมื่อมันออกไปแล้วพี่
รถมันยังไงวะ
แล้วตรงนี้หมดแล้วใช่ ปะตรงนี้
Enemies ahead!
หมดแล้วพี่
โอเค
เราจะว่าจะมีที่ไหนมา ไม่มีหรอก ก็บ้างนะ
เรามาเรา
มาแล้ว
เติมเน็ตหน่อย เฮ้ยเปลี่ยนเน็ตแล้วเปลี่ยนเน็ตแล้วเมื่อกี้ใช้เน็ตอีกบ้าน Happy New Year ขอบคุณครับ Happy New Year เช่นกันครับ สวัสดีปีใหม่นะครับพี่ สวัสดีปีใหม่ครับ มีความสุขมากๆนะคะปีใหม่เนี้ยอย่าลืมนะครับส่งดาวมาให้ผมด้วยไง
ไม่มีแฟน
Watch out!
นะครับ
เออ
ส่งไปเลยส่งไป อุ้ย
อู้ หัวแตกนะ อุ้ยมีคนข้างบน
พี่ก็ต้อง
อุ้ยคนอยู่ไกลๆนะระวังนะ
ตรงนี้มี พี่
Watch out!
ใช่ ตรงนี้ก็มี
Watch out! Enemies ahead!
อ่า
อุ้ยเชี่ยละ
บนเขาก็มี
กลับบนเขาเต็มเลย
เออใช่ใช่ใช่
ระวังห้องน้ำมีห้องน้ำมีห้องน้ำมี
เจพี่
ไปไป
ห้องน้ำ
มัน
จะอยู่
AW ป่ะน่ะ
คนละที่พี่บนเขาล้มว่ะ
เลยตรงเนี้ย อ่า
ตรงนี้ดับล้มอ่ะเมื่อกี้ ตอนระดับดาวเลย ตรงสโมคขึ้นนะ พี่ที่มันล้มอ่ะ
Watch out!
ก็มาอยู่ด้านล่าง
เสร็จแล้วคนดู
ตัวขา
เฮ้ย
แล้วพี่จูก็เสร็จเลย
มาหนึ่งมาหนึ่งเดี๋ยวจอดด้านหลังเลย
ไป
Marked a location.
อืม
ที่นี้น่าจะเหลือ
ครับ
ที่ตัวพี่นะผม
แต่แล้ว
หลังหิน
ก็พี่เนี่ย
ว่า
แต่แล้วยิงครับแต่แล้วยิง
เหลือที่ห้องน้ำเลย
มันจะอยู่ในห้องน้ำนะเมื่อกี้มันโผล่มาอยู่
แต่คนเดียวปะ
หัวแตก เออตัวเดียวอะ ไม่ใช่ละ
อยู่ตรงไหนอีกอ่ะ
เมื่อกี้เพื่อนมันเข้ามา หลังห้องน้ำ
โอเค
หลังห้องน้ำ AW หรือว่าตัวเดียวแล้ววิ่งออกมาวะ
ผมเดินลงขวานะ
นี่แรคคูน
ตัวเดียวตัวเดียว
โอเค แหลกมาก
คุณหกใครเอาปะ
ดาวแรกแห่งปีขอให้ดี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจจร้า
ไม่เอา
ขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะคะเฮ้ยขอบคุณดาว444ดวงด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ตอนนี้ยังมี รถอยู่นะ
Enemies ahead!
อืม
เจอคุณแปดบ้างหรือเปล่า
ถ้าผมได้ยินเสียงเก็บเสียงอ่ะ มีอะเบะ อยู่กับผม
ศพไหน
ผมเก็บไว้ให้
อ๋อศพนี่เหรอ
Enemies ahead!
ไอ้นี่มาแล้วนะ ไปลงไปเถอะไป ตรงไอ้มีรถอะ
อืมมาแล้ว
ไป เหลือเยอะอยู่นะ ไอ้พวกนั้นมาเห็นเปล่า
อ้าวอีหยังวะ
เราขับรถชนเหรอ
รถมันระเบิด
<laughs>
ไม่รถมันระเบิดแต่ทำไมมันได้แค่ศพเดียวเองอะ
เออ
หืม
เปล่าวะหรือว่าได้สามศพอะอ๋อสามศพเหรอ
ดี้ได้สามศพไม่ใช่เหรอ ดี้มีสามคิวตอนแรก แต่ว่า kill feed มันขึ้นแปลกๆแต่นี้ได้ระเบิดอ่ะ
เออก็งง
ดูยาก
kill feed ไงงง kill feed เห็นขึ้นแค่อันเดียว
ต้อง จำคิวตัวเองอ่ะ
เฮ้ยตึกจักรยานผมนี้ เราฟาด เดียวเลย
อ๋อมันตึกเรา มันต่อไฟ
ในห้องเล็กเลย
แป๊บนึงไอ้แป๊บนึง
สองตัว
กระโดดเข้าห้องนี้ก่อน
ห้องเล็กโดนไฟ ห้องเล็กโดด เดี๋ยววะไม่เจอ
เหี้ยโดด
เอ้ยโดนไฟปะน่ะเออ
น็อกไฟตัวเองอ่ะ น็อกไฟตัวเองปะ
เดี๋ยว
<laughs>
ชั้นผมเลยพี่ห้องใหญ่
น็อกไฟตัวเอง
ฝั่งพี่อะ
ห้องใหญ่ห้องซ้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ซ้ายพี่เลย
Very good.
สวัสดีครับเจ้าหมี สวัสดีครับ
โอ้ โหมองออกนอกวง
โอ้โหโคตรสุด
โหวง
เชีย ผมมาดักฆ่าไว้นะเปิดสติก็ผมคะแนนแล้ว
อย่าไปไฟได้เลย
ตัวเล็กๆตัวเปิดดีกว่าตัวเปิดน็อกอ่ะ
ฮ่าฮ่า อืมคนเหลือเยอะดิ
สถิติเล่นกับดีไม่มีไก่ นี่เราจะ
<laughs>
ทำลายสถิตินั้นได้หรือไม่
ยัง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 ไม่
ไม่มีบักกี้จอดอยู่ตรงนี้
Enemies ahead!
เฮ้ยพี่บ้านมีรถตู้อีกในบ้านนะพี่โซนกำแพงบ้าน
คนเหลือโคตรเยอะอะ17 คน
บ้านไหนอ่ะ
บ้าน ฝั่งตรงข้ามเลยพี่
Watch out!
อ๋อ
อ๋อโอ
นี่
มาหน้า
เค
ไงบักกี้จอดอยู่เนี่ย
ไอ้นั่นเอ้ยมันมีเนตอ่ะมันตีกันเหรอ
เนี่ยไม่
อ้าวเหรอ
น่าจะโนเนสสิ
อ๋อเห็นแล้วคน
บักกี้สองคน
เฮียยิงไม่น็อกเลย
นี่ไอเห็นปะขอบนะขาว
Marked a location.
อืม เจ๊ล้างหิน
Watch out!
เจ็บมาก
จะเหยียบหัวอยู่แล้ว
ไม่ไปไหนวะนะ
อ้าวไม่ใช่เขามี
บัก มันบัก
ปีนี้ขอให้ได้แชมป์โลกน้า
จะคานไปไหนนะคะ
เฮ้ย
เออ
ไปไหนวะ
บ้าน
หลังบ้านนี่มี นะ
Watch out!
XNY
นอก
ต้องครับ
หลังบ้านสองชั้นเอ้าโดนลัด
ข้างหน้าเราเดินมา
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวจะหมด
ตีนี้หมด
ตีนี่หมดวงแรงวงแรง เข้าวงไป
เอาเหี้ยจริงด้วย
มีเอดับยิงผมมาด้วย
มีกระสุนมาครับ หมดแล้วครับ
แต่ว่าวงไม่ไกลวงติดเราอยู่
ผมแบกได้70ไปเลย เดี๋ยว
เป็ดคนนะครับนั้น
หน้าเรามีเอดับยิง
เฮ้ยนี่เขาเห็นแล้ว
Watch out!
เออ
โอ้โหพลอยขอบคุณนะพันดู ให้น้องอ้อยของ
สามตัว
มากเลยนะครับ น่ารักที่สุดเลย
เฮ้ยขวามาพี่ดี
ทีนี้ขอให้ได้แชมป์โลกนะขอบคุณครับ
คิดเลย ไปเลย
เดี๋ยวเศษเยอะได้เลยดูทรงละ
สามตัว แล้วตรงเนี้ย
Watch out!
ยิงกันมันจังเลย
น็อกหนึ่ง
อุ้ย
สี่ตัวตรงนั้นอ่ะเนิน
อุ้ย
airdrop
เฮ้ยหลังมี
เป้งเป้งเป้ง
วันเท
ปล่อยแม่ง
ของส้ม
แต่แรงสอนมาดี ไว้ มันตี้
ฝั่งนู้นก็สาม
ตีนู้นก็สี่ตัว น็อก
เก็บกระสุนกระสุนหมด
น็อกไปดีน็อกไปดี
พอแล้ว
Watch out!
ตรงเนี้ย
น้องหนึ่ง น้องสอง
สาม
ต้องหัวแล้ว
อ้าว
Enemies ahead!
อย่าทับพี่เบียร์
เออ
มีสี่ตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนข้างหลังยิง
หลังแจม เหลือสองตัวแล้ว
อ่า
ไม่น่าปล่อยปักกี้ไปเลย
เออไม่ทัน
ไหนวะ
ไม่รู้ว่าเสียงมินิคอมมา
เหลือสองคน
ข้างหลัง
เออ
พวกปักกี้สองคนอะ
ไกลๆอ่ะ
ประมาณตรงนี้ตรงนี้ มักเหลืองมักเหลือง
อ๋อนั่นไงเดินเก่าเราปะ
ดีงามพี่ดีสวัสดีครับ
เดินเก่าเราไอ้เดินเก่าเราเดินเก่าที่ นอกวงเหรอ
เฮ้ยเขาโดนทางซ้ายยิงปะ
น้อง
Watch out!
เหลือตัวเดียวแล้วนั่น
นอกเออเหลือตัวเดียวแล้วอะ เหมือนเห็นเนินเก่าเราเลยพี่ ทำจริงได้ดัดอะไรอันนี้
โดนโดนโดนอยู่แต่ว่าไม่ตาย <laughs>
ตัวกระจิบหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหน
ไม่ได้เปลี่ยนประเด็น อยู่หน้าของไอ้เจ๊
อีกตัวอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงมาร์คส้มอ่ะมาร์คเหลืองอ่ะ
มักส้มมักเหลือง
เอ้ยกินไก่ว่ะตัวเดียว
มันน่าจะอยู่หลังเนินตรงมาร์ค ตรงเขานะ
Watch out!
แต่ยังไงแล้วล่ะ
เดี๋ยววัดสุดดิเจ๊วัดสุดดิแหมสองเจ๊ไปวัดสุดอะ
ตายแล้วปะ
วิ่งตรงไปเลยนั่นแหละเนินนั่นแหละ
กดมา ไม่คนหรอก
มาโดนเชยครับ
เอากระทะเลยเหรอ่ะ
ยิงเขาไม่ตายแล้วกดนอนเมื่อกี้ก็กดไม่โดนกดโดนแต่กด
เฮ้ยถามจริง
อืมแต่ว่าสุดไง
แล้วสุดเอา
HMY พี่ด
10 คิวแล้วว่ะ
ี
พี่ขอบคุณนะคะ เช่นกันนะเช่นกันนะ
เดินไหนไว้ทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนินนี้แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ข้างหน้านี้อีก เขาว่า
Watch out!
เย้
เออใช่
อืมใช่ใช่
ได้
นี่ โอ้ยเป็นไงครับ สามคนก็กินไก่ได้ครับ
ครับ
เออก็น่าจะรู้ตัวนะว่าสามคนก็กินไก่ได้อะ
<laughs> สี่คนไม่กินไก่อ่ะ
สวัสดีครับพี่ดีสวัสดีนะครับ
<laughs>
เข้ามาฝากกดแชร์ให้ผมนะ
ยิงไปตั้งช่วยยิงตั้ง4 คิวเนี่ย
เพื่อนน้อง
เออ
ที่น่ารัก